สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีก หนึ่งครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะให้เตรียมหนังสือภาษาพาทีนะคะแล้วก็ แบบฝึกทักษะ นะคะของชั้นป สองนะคะเมื่อพร้อมแล้ว เตรียมเลยนะคะ พร้อมนะคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทที่ห้า นะคะดูภาพนะคะ มีชื่อเรื่องว่า ชีวิตใหม่ นะคะ อ้าวชีวิตใหม่นักเรียนดูภาพนะคะจะมีภาพภาพนี้จะไม่แปลกนะคะมีภาพรถยนต์รถยนต์กันลักษณะเป็นรถบรรทุก นะคะรถบรรทุกขนาดใหญ่ นะคะแล้วก็มีในภาพน่าจะเป็นใบโบกใบบัวภูผาแล้วก็น้ำใสนะคะเขาทำอะไร กันนะคะต่อไปเราจะติดตามเนื้อเรื่องเลยนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องเรามารู้จักคำศัพท์ในบทที่ห้านะคะว่า มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ ต่อไปนี้คุณครูจะพยายามไม่สะกดนะคะเพราะถือว่าเราป สองแล้ว ต่อไปนี้คุณครูจะอ่านเป็นคำเลยนะคะ คำแรกคำว่าคู่ ตู้ ซื้อ ก้าว อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน น้อยหน่า ธนาคาร มะพร้าวอ่อน ไอศครีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ตัวนี้บางตัวคุณครูจะสะกดให้นะคะอย่างเช่นคำว่าปุ่มปออุมอปุ่มปุ่มไม่เอกปุ่มนะคะ แรกนะคะเยี่ยมตัวนี้ครูสะกดให้นะคะยอเอียมอเยี่ยมเยี่ยมไม่เอกเยี่ยมนะคะต่อไปเที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้ามือ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียวตัวนี้คุณครูจะสะกดให้นะคะดอเอียวอเดียวเดียวไม่จัตวาเดี๋ยวดอเอียวอเดียวเดี๋ยวเดียว ต่อไปตื่นเต้น คุณครูจะสะกดให้นะคะตออือนอตื่นตื่นไม่เอกตื่น ตอเอนอเต็นเต็นไม่โทเต้น ตื่นเต้น ต่อไปต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่นะคะสำหรับคำศัพท์ในบทนี้นะคะ อ่ามาเข้าเนื้อเรื่องนะลูก ชีวิตใหม่ ตอนสายๆขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบก ใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวง ก่อนส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใสขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อน ขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกัน อย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อย คู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามองไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอกแอก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุงกริ่งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไปไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่แวะ ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคน หยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน่นปุ่มนี่ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ และบอกว่า ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้ พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศครีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศครีมมีหลายรส มีทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะ น้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกันจะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้วลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชายและควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้นลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะสำหรับเนื้อเรื่องในบทที่ห้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนทบทวนดูนะคะว่าใครนะคะทำอะไรนะคะที่ไหนอย่างไร เมื่อเราอ่านจบแล้ว ภารกิจต่อไปของนักเรียนก็คือนักเรียนจะต้องไปดูแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยบทที่ห้านะคะ ให้นักเรียนเปิดดูข้อหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดบทที่ห้าข้อหนึ่งในตัวหนังสือสีน้ำตาลนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ จะถามว่าตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่ ข้อหนึ่งเขาถามว่าว่าอะไร เขาถามว่าใครขับรถมารับใบโบกและใบบัว อ่านแล้วนักเรียนต้องตอบได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจกลับไปอ่านอีกหนึ่งครั้ง ข้อสอง คนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ไหน คะอ้าวตอบเลยนะคะที่ที่ตรงคำตอบที่ขีดเส้นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปข้อสามทำไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักใบโบกและใบบัว อ้าวตอบมานะคะ ข้อสี่ผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหน ข้อห้าภูผาและน้ำใส ขอไปซื้ออะไรที่ไหนอันนี้ตอบ มีสามคำถามนะคะ ขอซื้อ อะไร นะคะ และอะไรนะคะ แล้วที่ไหน นะคะมีสามคำตอบนะคะนักเรียนต้องตอบให้ครบสามคำตอบนะคะ ข้อสองเขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่อง เรื่องนี้หนูจะต้องอ่านเรื่องให้เข้าใจก่อนแล้วมาลำดับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อน นะคะ ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาใช้เกิดขึ้นก่อนไหมนะคะ นักเรียนอ่านทั้งหมดนะคะนักเรียนจะเข้าใจว่าลำดับเหตุการณ์ว่ามันเหตุการณ์นี้อันไหนเกิด เกิดก่อนใส่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามลำดับ เหตุการณ์ไหนสุดท้ายนะคะ ต่อไปดูข้อสามดูภาพแล้วเติมคำในช่องว่าง มีภาพให้นักเรียนดูนะคะ ผู้ใหญ่สามคนคือใครตอบมาสามชื่อ เด็กสองคนคือคือคือใครตอบมาสองชื่อ ผู้ใหญ่ ข้อสามนะคะก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคือ อะไร ก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคืออะไรนะคะตอบมาเด็กสองคนต้องตอบมาสองสองอย่างนะคะ อ่าต่อไปข้อสี่ เขียนชื่อรสไอศครีมที่กำหนดลงในช่องว่างและเขียนชื่อรสที่ชอบพร้อมเหตุผล อ้าวก่อนอื่นนักเรียนเลือกมีให้เลือกนะคะมีทุเรียนน้อยหน่ามะม่วง ส้มกะทิมะพร้าวอ่อนให้นักเรียนเขียนรสไอติมลงไปในรูปไอติมก่อน นะคะเมื่อเรียบร้อยแล้ว มาคราวนี้ให้นักเรียนเลือกรสที่หนูชอบ ตัวเองชอบนะคะเขียนลงไปแล้วตอบมาด้วยเพราะอะไรที่หนูชอบรสรสชาตินี้ ค่ะอ่าต่อไปข้อห้า อ่านและเขียนเครื่องหมายถูก หน้าชื่อสิ่งที่นักเรียนต้องการให้ใส่ในอาหารต่อไปนี้ อ้าวเขามาบอกบะหมี่ บะหมี่นักนักเรียนคิดว่าเขาใส่อะไรบ้างให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกในถ้วย รูปภาพนั้นนะคะ นะคะ นักเรียนที่เคยไปกินประสบการณ์ตรงนะลูกอันนี้ประสบการณ์หนูนะคะว่ามันมีอะไรควรมีอะไรบ้าง เย็นตาโฟ เขาใส่อะไรบ้าง นะคะ มันใส่สามอย่างสี่อย่างนักเรียนก็ขีดมาสามอย่างสี่อย่างนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องมีอะไรถึงจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องใส่มาให้ครบนะลูกให้ครบในหนึ่งชามว่าในหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนักเรียนใส่มาให้ครบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะ ทำให้ทำแค่ถึงบทข้อห้านะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะเราจะมา เอ่อเรียนเรื่องอธิบายคำเพิ่มเติมนะคะ รอ พบคุณครูในคลิปต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ